สบายดีพี่น้องสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนเด้อ มื้อนี้สาวอาสิไปซื้อตำบักหุ่งอยู่หาดเอื้อยปีพี่น้องพี่ชายจากฝั่งไทยเพิ่นเลี้ยงตำบักหุ่งกับปิ้งไก่เฮาเนาะเฮาสิไปซอยอุดหนุนเอื้อยปีเอื้อยปีปีใหม่หั่นแหละพี่น้องเอื้อยปีใหม่หั่นแหละ เพิ่นอันนั้น เลี้ยงปิ้งไก่กับตำบักหุ่งเฮาด้วยงบห้าร้อยบาทเนาะพี่น้อง <laughs> จังไดก็ขอบคุณพี่เพิ่นหลายๆเด้อพี่เพิ่นใจดีแฮงพี่น้องพี่ตัวเพิ่นเลี้ยงหมูกระทะเฮาแหละพี่น้องพี่ชายที่แสนดีของเฮาเนาะพี่น้อง พี่น้องหอดห่างกันปีใหม่เลยนะ <laughs> มา
สบายดีพี่น้อง
มาเมาปิ้งไก่แล้วพี่ชายอยู่ฝั่งไทยเพิ่นเลี้ยงปิ้งไก่ครับยังว่าตำบักหุ่งให้มาซื้ออุดหนุนกับเจ้า
ขอบคุณหลายๆเด้อ เอฟ ซี อย่าจ้าย่างย่างย่าง
ไม่เท่าไหร่ฮะ
ไม่หาพัน
มีจักไหม
นี่เด้อฮักกับปิงแหละอยู่ ครบเก็ตใหม่
ให้มันออกหมดเลย
ถ้าจะปิ้งหันได้อยู่อ่ะถ้าจะปิ้งหันได้อยู่
เพิ่นเลี้ยงด้วยงบห้าร้อยบาท เพิ่นว่าให้ให้ซื้ออันนี้แน่แล้วก็ให้ซื้อยังว่าเป๊ปซี่กินแน่เพิ่นเด้อ ป้าพี่น้องเป็นตาแซ่บอีดิ
มากกว่าตัว
เออเอาโหลดตูดก็เอาปิ้งคนเดียวนะ ตำบักหุ่งครกเท่าไหร่นี่
หาพันสิบพันเอาสิบพันแล้วนะ
เอาครกสิบพัน เอาจะครกปะ
ถือมากินอยู่บ้าน
ซื้อมากินล่องเกี่ยวเขาเออลำเออล่องเกี่ยวเขาค้นเขา เออปีเอาสามครกซะ
เอาสามหก
สามสิบ แล้วก็เอาปิ้งไก่กัน เอาปิ้งไก่เบิดหันเลย
มีปีกมีมุกได้มั้ยนี่
มุกกับ
มุกไก่เหรอ ป้าขอยถามไอ้ซุกว่าเอือปีแล้วขายอยู่บ่บ่เพิ่นว่า
ฮักก็เปิด
ยาสิกินตามคู่มั้งนะกูสิตามให้
บ่ว่าบ่แซ่บจะตำ
อีกูวัง ให้ตีบอกพี่
พริกนี่เด้
แม่ค่ะกำลังผักบักหุ่งพี่น้อง
กำลังซาบักหุ่ง
กำลังซ้ำบักหุ่ง
ขาย
สาวตีบก็บ่อยู่
สามมือนี่แหละอ่ะ
แม่นบ่ขายตอนปีใหม่ได้ขายดีบ่
ขายตอนปีใหม่มือทำอีทันไรกำไร หกสิบห้าพัน
อืม
มือที่สองได้กำไรประมาณแสนปลาย มือนี้เป็นมือที่สาม ขอบคุณเด้อ พี เอฟ ซี บอกขอบคุณหลายๆเนาะที่มาอุดหนุน
ขอบคุณคือการที่อุดหนุนให้สาวอากิน
ไอ้ว่าปีว่าสิใหม่ ปีเบิร์ดแต่บ่สิปี
บ๊อบบี้ไปเอามาปีแม่แต่อยาก
นี่ใส่
อันนี้
บ๊อบบี้ไปแม่ไปเอามาปีให้แต่อยาก
โอ้กูอยากให้กูจังใหม่สิใหม่บ่
สองสามไม้นี่แด้ไปเอามาปีด้วย
ห่อนพี่ลึกเนาะ
แม่
แบบฮ้อน
ห่อนลายพี่น้องเอ้ย ปีงไก่เฮากำลังสิซุกเนาะ
สุกแล้วว่าตัวนี้สุกแล้วเนาะ ยังอีกแน่นอน สามสิบพัน
พี่น้องเขาสิโชว์ซีมือตำอะนะตำบักหุ่งคกหนึ่งนะ <laughs> ว่าสิเป็นแม่ค้าอะไรอยู่บ่ว่าสิเป็นแม่ค้าสูงไอ้ปีอะไรอยู่บ่ <laughs> ขายอยู่นอกทางคือสิขายดีอยู่ดอกนอกไอ้ปีเนาะ
แม่นวะคันขายดีสิไปเปิดอาหารอยู่หนาเฮือนบักอังโดดคันขายดี
เอาลองแม่เฮ้ยอันนั้นจะอันนั้นเฮ้ยเห็นหานขายอันนั้นลูกซีนหานธรรมดาอยู่หานนั่นนะฮะอยู่บ้านพระธาตุฮะ ก็ยังอันนั้นยังขายดีคนจอดเขาเลยยัง
ยังขายได้เนาะ
ไปโลด ออกไปลองออกลองลองเบิ่งเนาะคันเฮาบ่ลองเฮาก็บ่ฮู้เลย
ลองเบิ่งเนาะ แม่นแม่นคันมาลองก็บ่ฮู้
เดี๋ยวปี
เดี๋ยวให้มันไหลขึ้นค่ะอันนี้ก่อน ให้มันไหลขึ้นก่อน
เดี๋ยวปีมาบอก
เอาไอ้ปีแล้วสิลงมือแล้ว
โซซีมือ
ใส่แป้งนวดนิดนึง
นิดนึงเหรอ
บ่ตามสูตรจะนะ
ตามสูตรข่อยบ่
แม่นข่อยอยากกินซีมือเจ้านะ
เอาแบบรสได้แบบเปรี้ยวหวาน หรือธรรมดา
แบบรสไล่กระไรที่
ที่ไปขับปรุงให้
ลูกค้ามาซื้อแม่นที่แม่ค้าปรุงให้ที่ลูกค้ามาซื้อแล้วก็ติดใจนะ
โอเคโอเค น้ำตาลลายสูตรนี้มันต้องเปรี้ยวหวาน
บ่ปีตำมันแซ่บแซ่บอ่ะมันมากิน
โอ้
แม่นวะ
ยใจ
พอจีตาชิมนะ
ใจอวยข่อย
บ่มันก็มันแซ่บตอนนะฮะ
บ๊อบนี่มันแปลกระเทียมมันเอามาอยู่บ่
เนี่ยบ่ได้เอามาบ่
เอามาเอามาลืมเห็นแล้ว มันแบบว่า
คือน้ำลายทายและลูกค้าคนพิเศษ
ลูกค้าคนพิเศษเนาะมือนี้
บักเล่นออร์แกนิกเลยพี่น้องบักเล่นธรรมศาสตร์
ปลูกเองพี่น้อง
ปลูกเองเนาะ
ตัวนี้ข่อยข่อยตำโคกเศร้าพันเนาะ
ตำแม่นข่อยสิตำข่อยสิโซซีมือซีมือโคกหนึ่งพี่น้อง
เออจะตำโคกสิบ
โคกชีฟ อันนี้มันของเฮาเนาะพี่น้องเฮาเมาแหละ ครับตัวนะ <laughs> เอามาไปกินตอนนะลงค้นเขากินแล้วก็ลงค้นเขาต่อ
ตำบักหุ่งแม่ อืมตำค่ะ
ตำหุงปิ้งไก่
อืมเป็นตะแสบอีก
หอมปะ
น้ำพ่อมันจะหอมแล้วปะ
ขึ้นตะเกียบเขาอ้าวมิเขาจะขึ้นตะเกียบเขาป้าดบัวบาห้ากระขึ้น ฮ้อนหอน
น้าสาวเขายังหากะขึ้น
ได้เช้าหรอปะ
นั่ง
ใช่หรอปะ
บีบสะดวก
เจ๊เห็นละ
ว้าพี่น้องเป็นตะแสบอีดีเด้อ ใครอยู่ไก่ก็มาแบะอุดหนุนเอือปีนี่เด้อพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง ต้องซีมก่อนคอยคอยค่ะเป็นคนที่แบบมือนักนะอย่าลูกค้าว่าเข้ม
ข่อยให้กินได้เบิด
สมบ้านคือมึงตำมันนะเสีย
แม่โอสิมักไก่บ่ฮะ
อืมสบายดีเด้อพี่นะ เพิ่นมามันดุขาดเพิ่นตีว่ามันอหย่าง
อยากจางไปด้วยนะ
มันจ้า
ว้ายบ่แลนดูข่าวว่าเธอได้ตีแล้วพุ่นคนปีเองพุ่นตี <laughs> คนปีเองพุ่นเด้อตีเพิ่นว่าอยากจางเพิ่นว่า
จะอามาให้มันเข้มๆแน่แม่เอ้ยก็จะเอาเข้มๆเพื่อบ่เปื้อ
บ่หนา เอาพอดีแซ่บ
จะซื้อใบหนึ่งได้กินสองมื้อเพิ่น
แม่ค้าเก่านะพี่น้องแม่ค้ามาจากกรุงเทพ <laughs> แม่ค้ามาจากประเทศไทย
ซิมบ่
มา อืม
ขายหน้าขายตาบ่จัก เฮ็ดเค็มบ่จัก
ไอ้น่ะอยากจะ
เค็มบ่
ป้าแสบเยอะ พอดีเลย
พอดีบ่เค็มบ่
อืม แสบแสบเลยพี่สำหรับข่อย แสบเลยพี่น้องข่อยบ่ได้เบาอีดีข่อยเบาอีดี <laughs> ข่อยบ่ได้เบาเล่น <laughs>
จะสิตำบ่บัดนี้
แสบอีดีพี่น้องแมนข่อยสิโซซีมือแล้วมัน ให้ตำอยู่ว่าลูกขายตำ
ตำ
ทำเองก็ได้
ตามใจลูกค้าบ่
ตามใจลูกค้า
สาวพันจักบาทเป็นเงิน
สี่สิบบาท
สี่สิบบาทพี่น้อง สี่สิบบาทเต็มถุงเลย
น้องอาเพิ่นสิตำ หกหนึ่ง
<laughs> สิแสบสั่งจะปีอยู่บ่เนี่ย บ๊อบบี้ไปใช่นะ
เดี๋ยวพวกยังบ่ยังบ่
พี่น้องลูกค้ามาซื้อกับอะไรซ้ำสะอาเมาเบิด
ไอ้เกิงมาซื้อบางอย่างยังบ่ได้เพราะว่า เราสั่งเออเบิดลงหู
ลูกค้าอะไรซ้ำ ลูกค้าว่าทันสะอาพี่น้องเลย
เดี๋ยวมาพัฒนาเนาะ
แม่
ต้องไปซื้อหมกหุงอยู่นะคะมาเดี๋ยวข่อยทาน
ขายสมตำเลยเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวจ้อยไก่สิซุก
มาเด้อซื้อตำบักหุ่งเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
เออมื้อน่ะเพิ่นก็บ่มาแม่ฮะ
หอมอวนหอมอวนค่ะวะ
เดี๋ยวจ้อยล่างล่างพักบุ้งเนี่ยเด้อจ้อย
ครบตัวนี้บ่เผ็ดปานใด
แม่
เอ๊ะเด้อ
เสียบอยู่บ่ได้
แซ่บอยู่
ใช้น้อยหนึ่งนะพี่น้องแป้งนัว ใช่ เอาจะโคกเอาจะโคก
จังแซ่บ
แซ่บข้ามน้ำบ่
อืม
ตามใจเพิ่น
ไก่สิสุกแล้วพี่น้องปิ้งไก่กระย่างอยู่แดดเดียวมันละใหญ่ไปค่ะเนาะ โอ้มันสิเละห้องมาจาก
ได้อยู่แล้วบ่
จักจักหน่อยก่อน
คนน้ำกันใหญ่เนาะ
อืม แซ่บเลยเด้อ นี่เนาะปลาแดกค่ะ
แม่นปลาแหลกต้มเอง
เสียบอยู่บ่ได้เค็มกับบ่จ้ะเนาะใส่ได้
ใส่ได้ก็เค็มแต่จะบ่ได้ใส่กะปิบ่
บ่
อืมใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้แล้วแต่เฮามัก
ไปเบิดหานขายตำหุ่งตำบุญบ่วะ ถึงบ่ได้บุญแต่ละส่งผักทางตำหุ่ง
อืม
ชม
สมบ่ ใส่น้ำตาล
สิบมือเลยพี่ อ่า สมเนาะ แซ่บบ่
แซ่บ สมบ่วะข่อยว่าบ่สม
ใส่น้ำตาล แม่นบ่
อืมแล้วแต่มักรสใดปรุงเอาเองเลย
ป้าพี่น้องแซ่บเซอร์เลยพี่ปะแม่ขายังหยอกเลยนี่
<laughs>
ใส่ปลาแดกก่อนบ่นัว
แม่ค้าซื่อๆเราก็บ่ได้ถึงขนาดว่าตำแซ่บพี่น้อง
แม่ขามือใหม่
<laughs> ข่อยย้านแต่ของข่อยนี่ข่อยย้านแต่มันเค็มข่อยข่อยลืมข่อยใส่เทิงปลาแดกเทิงกะปิหั้นนะ
เอือปีแล้วก็แม่ขามือใหม่นะพี่น้อง
แม่นส่วนนายเฮาก็ตำกินเองเฮาก็มาขายนี่ล่ะพี่เอาทุกอย่างมานะ
จะเปิดอยู่ไสน่ะ
เปิดอยู่ฮะอันนั้นเด้น้องสาขางเฮือนสุดท้าย
เออ
แต่กี้ค่ะ
ดีละนะเออเออ
ห้าสิบบาทนะคะพี่น้อง อืม
มีแม่มีลูกค้ามาสองคนบ่ได้ตำบักหุ่ง
ก็เอาเมาเวิร์ดพี่น้องเอ้ยหมคงบ่มีคงน้อยเดียว
แม่น บักหุ่งน้อยเดียวพี่น้อง มื้อวานนี่ไปถามมาโลหนึ่งเศร้าพันเขาก็ย้านมันบ่ได้กำไรเขาเด้อบ่ซื้อมาซ้ำ
มันแพงเกินอีหยังกันเดียวนี้เนาะ
อืมแพงเกิน
มักคุงผักหอมผักหอม
ยางอยู่ในอันนั้นเดียว
นี่ได้เห็น
จักว่าเจ้าสิตำแซ่บกว่าเอื้อยบ่จัก
ว้าย ขาจัง ใช่ละ
หอนเนาะ หอนแห้ง
ป้าสีมือการหมัดพี่น้อง เสียนดีๆวะ
เสื่อนขนาด เดี๋ยวสิจัดไก่ใส่อันนี้ดอกพี่น้อง จัดไก่ใส่ถุง
มาเดี๋ยวพี่ขอบใจ ป้าพี่น้องปิ้งไก่ค่ะ น่ากินอีนี่
หูหูหิวอีปีบ่เอามา
เออเอาใส่นี่ด้วยก็ได้เดี๋ยวจอย
คือจังข่อยดึงออกมาเลยนะ
พี่น้อง
บ่ที่ว่านี่กูนี่
ไล่แล้วเฮามาเมาอันนั้นหานตำมะฮุงกับ
อันเก่าแล้วหัน
ปิ้งไก่ห่านเอือปีใหม่เนาะพี่น้อง
ไม่เดียววะ
แซ่บเสียตัวเอือปีแล้วตำแต่ว่าตำ
มุ้ยของใหม่นะ
แม่นบ่
มาแซ่บแม่น
จะมาเทียบกับว่าจักนี่ยังบ่มั่นใจปานใด
ไหลแล้ว
ยังแป๊บนึงแล้วล่ะเดี๋ยวจอยเบิ่ง
ป้าพี่น้องผู้เขาไหลคล้องไว้ลายมันกำลังคิดเงินนะ
รวมเงินทั้งหมดแปดแปดสิบห้าพันกีบเนาะพี่น้อง แปดสิบห้าพันกีบถ้าเป็นเงินบาทเท่าไหร่วะ
แปดสิบห้าพันกีบ
หนึ่งร้อย
ร้อยหกร้อยเจ็ดสิบ
อ้าวเอ้ยปี
เออหนึ่งร้อย
ร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบ
ป้าพี่น้องพี่
ขอบคุณอายฝั่งไทยฝั่งไทย
ขอบคุณเพิ่นคือการ ได้ครบแล้วพี่น้อง
แล้ว
ไปเมื่อก็เลยเอ้ยปี้บัดนี้
โอเคขอบใจเด้อ
ขอบใจคือกัน <laughs> ไปพี่น้องบ๊ายบายเมื่อกันโหซ้ำเพิ่นสิไปอยู่ไกลพี่น้องอีแม่ว่าสำบายเกี่ยวเขาจะเป็นดบ
ลงท้อง
<laughs> สะอาก็เลยเอาปีงไก่มาให้แม่เนาะตัวว่าพี่เพิ่นเลี้ยงให้แหละ
โอ้ย
ปีงไก่นะคะแม่กินกับข้าว กินกับข้าวด้วยแม่
ใจ เออ
แล้วก็กินยา
กูกินแล้วแหละ
กินข้าวแล้วก็กินยา
เออขอบใจ
กินเดี๋ยวก็บ้ามันกินอันนะบัดอันนะ
บ่เบากินยากินแล้วกินก่อนเขา
บ่ได้กินข้าวซั่นบ่บ่มีแนวกิน เอาตัวนี้คันกินบ่ได้ก็ว่าอีพ่อตำบักหุ่งเพราะว่าจะกินเผ็ดบ่ได้นะ
อืมขอบใจขอบใจ
พี่น้องสะเอามาให้อีแม่เพราะว่าเราไข่แล้วบ่สำบายอีตนนะ
ใจเด้อ อืมใจ ขอบใจหลายๆเด้
โอ้ยขอบใจดูหรอกแม่ขอบใจพี่
อ ใจเด้อทางฝั่งไทยเด้อที่ว่าเลี้ยง
ทางฝั่งไทยเพิ่นเลี้ยง
ให้น้องอาขอบใจหลายๆเด้อ
อีแม่เราอันนั้นพี่น้องเราบ่สำบายเนาะเราเกี่ยวข้าวหมู่บ้านมื้อซื่นนี่แหละ
อืม
เป็นดม
ใจหลายๆซื้อของมาให้น้องอาเอาซื้อของมาให้แม่
ไข่ แม่ขอเมื่อกินข้าวก็เด้อเดี๋ยวข่อยก็ยังสิลงคนเขาอยู่นู่นไปใส่
เออ นุ่นกับบาคนนี้เอิญมากินเขาว
เออ เอิญมากินข้าวเอาบ่พักบงเอาพักบงหน่อยติ มันอยากไปเก็บนะเอาจับมาไอ้ไส้กระถากินอยู่ก่อนสิเผาเมื่อทำ
บ่แม่นพอมึงมาแล้วบ่ พอมึงกิน
อืม เอิญแล้วมากิน มาแล้วพี่น้อง ปูสหาย
เจ้าแห้ง
เอาแม่กินกิน กินแล้วก็ลงไปทำงาน ขอบคุณพี่ทางฝั่งไทยหลายๆเด้อเดี่ยงเขาเพนพวกเขา
ได้
พอดีหลายอาหารเพศเลยเนาะพี่น้องตูดมาหาเขาเอามาใหายไอ้ไส้แล้วหาเขาเห็นมาแล้วมา
หนาแม่งก็สิกินตูด
แม่นบอกโอ้ปลานะเขาเอามาสามสี่อัน
นี่โอ้หันนี้ฮะ
ใบห่วมเนาะ
เอาสบายดีเด้อติ
สบายดีเด้อพี่น้องมาเด้อกินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ
สบายดีพี่น้องกินข้าวเด้อ
ขอบคุณหลายๆที่เลี้ยงกับข้าวเที่ยงมื้อนี้เนาะ มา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 
มีแต่ดุมีแต่ดานเนาะพี่น้อง ฮาปงพอเขาลงกับเพื่อ
ยกไปได้ไหม
เอือปี้ ลูกแม่ทะพูยเด้อเอือปี้
ปีใหม่ปีใหม่บ่ได้ไปซื้อซอยจักเทื่อเนาะมีแต่กินแต่อันนี้
เอือปีใหม่ แม่น
เราเป็นโทอีปี
คอยไปซื้อคอยไปอันเอาซื้อสมอันนั้นตำบักคุงก็แล้ว คนมาซื้อปักอะไรสองสามคนบ่มีผู้ใดหลายมันเบิด
แซ่บไปเด้
เขาจ้างกำไตวะ
แสบแห้งพี่น้องเอ้ยเกียงแตะเด้อจักแสบจักบ่แสบเนาะเบิ่งที่จานพี่น้องเอ้ย เกียงเลย
มันคือตำบักหุ่ง
เฮาสิปิดคลิปแล้วเนาะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเด้อที่เขามาติดตามรับชมคลิปพวกเราไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง อย่าข้ามโฆษณาสาวอากับสาวตีบเด้อพี่น้อง จั่งใดก็ขอบคุณพี่ทางฝั่งไทยหลายๆเด้อที่เลี้ยงข้าวเพลเนาะพี่น้อง แล้วก็เงินที่เหลือเราก็สิเอาไปซื้อเป๊ปซี่ไปกินลงไปกินตอนเกี่ยวข้าวตอนขนข้าวเนาะพี่น้องสาวอาก็สิบ่ได้ถ่ายเนาะตอนขนข้าวเพราะว่าเราก็ถ่ายหลายคลิปเด้เนาะพี่น้อง ขอบคุณพี่หลายๆเด้อพี่เพิ่นใจดีแรงเนาะพี่น้อง ขอให้อยู่ดีมีแรงเด้อ ขอให้มีความสุขหลายๆบ๊ายบาย